เหมือนกับนารูโตะที่เป็นชายผู้ตามหาฝันจะเป็นโฮคาเงะคนนี้ครับ เป็นชายที่คว้าฝันมาแล้วด้วยกับมือกับคุณคชา AF8 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ต้องบอกแบบนี้เลยว่า ตามล่าฝันจนได้ฝันมาอยู่ในมือแล้ว
แหมพูดซะเขินเลย
ประหนึ่งเหมือนกับเป็นนารูโตะ
โอ้เขินหนักกว่าเดิม
ก้าวมาสู่การเป็นโฮคาเงะ
นั่นหนักกว่าเดิมอีก
นั่นเลยนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่านารูโตะเนี่ยมาอยู่ในโลกใบนี้นานมาก
ครับผม ครับ
คุณคชาครับติดตามนารูโตะตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็นารูโตะมาตั้งแต่ปี 2002 ผม ถ้าจำไม่ผิด
2002
2002 ผมน่าจะเริ่มอ่านประมาณปี 2000 2005 2006 ประมาณนั้นครับ
ครับผมก็ราวๆ10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วครับเติบโตมาด้วยกันเลยทีเดียว
คือเริ่มจากตอนแรกเนี่ยพี่ชายเป็นคนที่ชอบอ่านการ์ตูนมากๆ
ครับ
เขาก็แบบเฮ้ยลองอ่านดูแล้วก็ไปแบบขโมยมาอ่านบ้างพออ่านไปอ่านมา
ขโมยมาอ่านด้วยนะ
ขโมยมาอ่านบ้างอ่านไปอ่านมาผมจำรายละเอียดคร่าวๆไม่ได้แต่จำได้อีกทีคือติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ยังขโมยมาอ่านอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ทำงานหาเงินได้ซื้อเองแล้วครับ
น่ารักที่สุดเลยนะครับผมตอนนี้ทางบูธเนชั่นก็มีมาขายด้วยซื้ออีกสักเซ็ตก็ได้นะครับ
ตอนนี้ผมมีอยู่2เซตแล้วครับ
โอเคครับผมเป็นตัวอย่างที่ดีเลยทีเดียวนะเอาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า
ครับผม
สำหรับนารูโตะครับเดินทางจากเด็กไม่เอาไหน
ครับ
สู่เป็นฮีโร่แห่งโฮคาเงะแห่งโคโนฮะ
ครับ
ในเรื่องครับคุณคชาชื่นชอบตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษครับ
ถ้าในเนื้อเรื่องนะผมต้องชื่นชอบนารูโตะที่สุดอยู่แล้วครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าหลายๆอย่างในถ้าใครที่เคยอ่านจะทราบดีว่าอุปสรรคหรือเรื่องไม่ดีมันเข้ามาเยอะมากแต่เขาจะเป็นคนที่
ครับ
มีแนวคิดมีมุมมองที่ดี
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ มีวาทะที่ดี
อ่าฮะ
สามารถพูดหว่านล้อมให้ตัวร้ายทั้งหลายเนี่ยกลับมาเป็นคนดีได้หลายคนมาก
อ๋อ
นี่เป็น
ชื่นชอบคาถาอะไรเป็นพิเศษของนารูโตะไหมครับ
คาถาอะไรเป็นพิเศษ
มหาลันจวน
ถูกต้องผมจะพูดเลย
ขอบคุณครับ ผมเป็นผู้ชายนะครับผมต้องชอบแบบนี้ไงใช่ไหมครับถูกต้องเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ ใช่
และในเรื่องครับแน่นอนว่าหลายๆคนครับชอบชื่นชอบในการให้ตัวละครที่เราชอบ
ครับ
สมหวังความรักกับตัวละครต่างๆในเรื่องครับนารูโตะเป็นแฟนกับฮินาตะจนได้
ครับ ครับ ครับ
BorutoTheMovie เป็นลูกมา
ครับ
ส่วนตัวคุณคชาครับเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
ดีใจเหมือนได้ไปงานแต่งของเขาเองเลย
ครับผมประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยฮะยิ่งปีที่แล้วผมจำได้ The Last มาเนี่ย
ครับ
ผมถ้ามีหมอนอยู่ในโรงหนังได้ผมคงจิกหมอนเหมือนกัน เราเข้าใจความรู้สึกแฟนคลับเราเหมือนกันเวลาจะจิกหมอนหรือเวลาฟินอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมก็อยากจะจิกหมอนในหลายๆช่วงนะครับแต่ว่าผมอาจจะต่างกันเล็กน้อย
ครับ
ของคุณคชานี่อาจจะเป็นนารูโตะกับ
ฮินาตะครับ
ฮินาตะ ผมเป็นนารูโตะกับซาสึเกะ
ผมจะบอกว่าไม่ใช่พี่คนเดียวหรอกฮะ
ครับผม
แฟนๆผมก็น่าจะเหมือนกัน
ไหนขอเสียงแฟนคู่จิ้นคู่นี้หน่อยแล้ว เน่ ให้เรื่องเดินไปทางที่ถูกต้องนะครับ
สายเลือดก็แรงจริงๆครับผม
เนอะ สอบถามต่อครับจากในภาคนี้เนี่ยเป็นภาคของลูก
ครับ
คุณคชาได้ติดตามต่อหลังจากที่จบภาคปกติแล้วหรือเปล่าครับ
ติดตามครับอ่านมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็บินไปดูมาแล้วรอบนึงแต่จะกลับมาดูอีก
ติดตามเลยนะฮะ บินไปดูแล้วรอบนึงด้วย
ครับผม
เจ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริง เสื้อตัวนี้ไม่ซักครับ
อ๋อ
ครับผมไหนๆก็ไหนๆเคยดูแล้วรอบหนึ่งด้วย
ครับ
สอบถามนิดนึงครับว่าการที่หลายๆคนบอกว่าภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ดีที่สุดของนารูโตะเป็นคำที่เกินจริงไปหรือเปล่าครับ
ไม่เกินครับผมหลังจากที่
เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าแฟนๆหลายๆคนน่าจะเคยดูมาในทุกๆภาคของ The Movie ผมอยากจะบอกว่าภาคนี้เป็นภาคที่เขาเรียกว่ามีจุดให้เราพักแป๊บเดียวอ่ะพอเราตื่นเต้นตื่นเต้นพักไปแป๊บหนึ่งเราจะตื่นเต้นต่อแล้วอ่ะคือจะเป็นอย่างนี้ยาวทั้งเรื่อง
โอ้โห คือทางเรื่องนี้เราจะวิ่งตลอดเวลา
ถูกต้องอาจจะไม่วิ่งตลอดเวลาอาจจะมียืนบ้างเราต้องพักเหนื่อย
อ๋อโอเคครับผม สำหรับน้องๆหลายๆท่านครับที่ยังไม่เคยดูนารูโตะมาก่อนเลยครับอยากให้คุณคชาครับโน้มน้าวจักระรีดเร้นจิตวิญญาณของคุณดึงเอาจิตวิญญาณของนินจาทุกท่านในบริเวณนี้มาดูการ์ตูนเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับ
ครับผม ขนาดนั้นเลยนะฮะก็
ขนาดนั้นเลยครับผม
ผมเชื่อว่าพี่ๆนะฮะน้องๆหลายๆท่านนะฮะในนี้เป็นคนชอบอ่านการ์ตูนอยู่แล้วแล้ววันนี้ก็อาจจะเพิ่งรู้จักนารูโตะเป็นครั้งแรกนะครับผมถ้ามีเวลาว่างๆนะหลังเลิกจากเลิกงานหรือทำกิจกรรมอะไรนะฮะลองหา นารูโตะ The Movie มาอ่านดูเพราะว่านอกจากจะ สนุกแล้วผมว่าเรื่องนี้ยังให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างกับผมมากจริงๆครับผม
เรียกได้ว่าเติบโตมาด้วยกันเลยทีเดียว การที่นารูโตะจากเด็กหนุ่มไม่เอาไหนสู่การเป็นโฮคาเงะ
ครับ
คุณคชาก็จากเป็นเด็กหนุ่มที่เอาไหนอยู่แล้วดีรถหน้าตาดีเรียนเก่งสู่การเป็นเอก แหมนิดนึงสิเขาเป็นถึงแขกของเราต้องอวยกันหน่อย
ครับ
สู่การเป็นผู้คว้าดวงดาวมาอยู่ในกำมือแล้ว
ครับผม
ฝันแบบเดียวกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับจุดนี้
ผมว่ามันไม่ใช่อาชีพ ของผมอาชีพเดียวนะผมว่า ทุกๆอาชีพฮะไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็ตามผมว่าเราจะมีจุดมุ่งหมายมีความฝันของเราอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งอ่ะเราอยากจะขึ้นไปประสบความสำเร็จตรงนั้น แล้วมันเหมือนการ์ตูนเลยที่ระหว่างทางอ่ะมันจะไม่เรียบง่ายมันจะไม่มีอะไรราบเรียบมันจะมีอุปสรรคเข้ามาฮะแต่สุดท้ายถ้าเราพยายามหรือเราชอบมันจริงๆผมว่าเราจะสามารถเข้าไปได้ใกล้มันที่สุดฮะชีวิตจริงกับการ์ตูนมันมีเรื่องคล้ายๆกันก็ตรงนี้แหละฮะ
ครับ มันคล้ายกันนะครับแสดงว่าการที่คุณคชาก้าวมาตรงจุดนี้ได้และคล้ายนารูโตะด้วยต้องมีจักระซ่อนเร้นของเก้าหางอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็คือมีแบบว่า มียันสถิต
ช่วงนี้จักระจะแน่นไปหน่อยกินเยอะมากเลย
อ๋อ อยากจะดูของผมบ้างจัง
เอ้ย
นะฮะสุดท้ายครับอยากให้คุณคชาครับเชิญชวนน้องๆพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านรวมถึงแขกรับเชิญผู้มีเกียรติหลายๆท่านมาดูภาพยนตร์
ครับผม
The Movie เรื่องนี้กันครับ
นะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะเข้ามาถึงประเทศไทยแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนของการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะและผมเชื่อว่าน้องๆพี่ๆหลายๆคนก็ เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นโบรูโตะนารูโตะ The Movie วันนี้เข้าฉายให้ชมแล้วนะฮะยังไงก็อย่าลืมมาชมกันเยอะๆนะครับ
แล้วครับและนี่คืออีกหนึ่งดวงใจจากแฟนพันธุ์แท้ของเดอะโตคุณคชา AF8 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณครับ
บ ทันทีที่ยืนอยู่ข้างเขานะครับสัมผัสได้ถึงจักระความหล่อกระแทกหน้าหน้ากากแทบหลุดเลยทีเดียว อยากจะมีหน้าหล่อๆแบบนี้บ้างจะได้ไม่ต้องใส่หน้ากากแบบนี้